ก็อ่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กาพี่น้องไอ้คลิปนี้นี่จะมา สรุปคร่าวๆพี่น้อง มาสรุปคร่าวๆไอ้ ทำนา6ไร่นะพี่น้องทำนา6ไร่ ว่ามันเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่างนอกบ้านเนี่ย <laughs> ระเบิดพี่น้อง กาสมสีมาสรุปให้ฟังพี่น้อง ทำนา6ไร่นะไอ้ที่ผมตากไอ้ที่ผมไอ้กอกใส่ถุง เมื่อวานนะพี่น้อง กาซิมาไล่ค่าใช้จ่าย อันดับแรกเนาะนา6ไร่นี่ค่าไถนี่ ทั้งค่าไถ รอบแรกแล้วก็รอบ2ก็ปั่นเนี่ยเขาเอาไร่ละ500พี่น้อง ไร่ละ500 6ไร่ก็6 5 30ก็ 3,000 เนาะ 3,000 ส่วนค่าปุ๋ยมานี่ ค่าปุ๋ยนี่ผมใส่ไป5กระสอบพี่น้อง5กระสอบ6ไร่นะผมใส่5กระสอบ ก็มีกระสอบละ800กว่าบ้าง900บ้าง ผมก็เฉลี่ยกันไปก็เอากระสอบละ900เอากระสอบละ900ก็9 5 45ก็ 4,500 เนาะ ส่วนต่อไปเป็นค่าเกี่ยว ค่าเกี่ยว ไร่ละ600พี่น้องไร่ละ600ก็6 6 36เป็น 3,600ส่วนอันนี้ค่าขนเนี่ยพี่น้องค่าขนนี่ เขาคิดแค่300พี่น้อง เขาคิดแค่300แล้วก็ค่าน้ำมันทีนี้ ก็ค่าน้ำมันเนี่ยค่าน้ำมันที่ผมไปตัดหญ้านั่นแหละแล้วก็ค่าน้ำมันรถ วิ่งเที่ยวไปดูบ้างแล้วค่าน้ำนู่นนี่นั่นบ้าง ก็ประมาณ 1,000พี่น้องประมาณ 1,000 ส่วนค่าข้าวแนว ค่าไอ้ คนหวานอะไรพวกนี้ผมทำเองหมดพี่น้องข้าวแนวก็ของตัวเอง ก็เลยไม่ได้คิดมารวม ก็รวมกันก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง ก็ประมาณ 14,000 เอ้ย 12,000 พูดผิด 12,400 บาทเนาะ ได้ทั้งหมดนี่56กระสอบ56กระสอบ ก็กระสอบยูเรียด้วยกระสอบขาวด้วย ก็เฉลี่ยกันไปพี่น้อง ผมเฉลี่ยดูแล้วนี่มันน่าจะขายได้กระสอบละ500อะไร ไม่กระสอบละ500ก็400กว่าบาทผมก็เลยเฉลี่ยมาเป็นเอาเฉลี่ยกันไปกระสอบละ450บาท คิดว่านะถ้าขายได้ทั้งหมดนะ ถ้าสมมุติเอาไปขายทั้งหมดก็56กระสอบก็ได้เงินอยู่ประมาณสัก 25,200 พี่น้อง 25,200 มาลบกับค่าใช้จ่าย 12,400 ก็ จะเหลืออยู่ 12,800 บาทพี่น้อง จะเหลืออยู่ 12,800 บาท 12,800 บาท ถามว่าได้กำไรบ่ อันนี้นี่ผมคิดเฉพาะไอ้ค่าใช้จ่ายพี่น้อง ค่าใช้จ่าย เอาเต็มที่เอาอาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก 10,000 พี่น้อง ไม่ใช่ 12,000 หรอก เอาประมาณสัก 10,000 หักแบบสุดๆแล้วนะ เหลือประมาณ 10,000 ทำนา 6 ไร่ ถ้าขายทั้งหมดมันเหลือประมาณอยู่ 10,000 แต่ถามว่ามันได้กำไรบ่ ถ้าคิดในตัวเลขเนี่ย ไม่ได้คิดในเชิงค่าแรงนี่ มันก็ได้กำไรพี่น้อง ถ้าคิดในเชิงไอ้ตัวเลขนะ ค่าใช้จ่ายที่ลงทุนไป อันนี้คือคิดเฉพาะไอ้ค่าใช้จ่ายที่ล้วงกระเป๋าจกเงินเสียเงินไปนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้รวมค่าแรงนะพี่น้อง คือผมพ่นเอง ผมหว่านปุ๋ยผมก็ใช้เครื่องพ่นเองทุกอย่างอะไรทุกอย่าง คือทำเองทุกขั้นตอนนะพี่น้อง ไม่ได้จ้างใคร อันนี้คือคิดเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ไอ้เงินล้วงในกระเป๋านี่ มันจะเหลืออยู่ประมาณนี้ เหลืออยู่ประมาณ 10,000 10,000 เน็ตๆ 10,000 ถ้วนๆเลย ก็พี่น้องก็คิดเบิ่งเอา นาก็ไม่ได้เช่า นาก็บ่ได้เช่า แต่ถ้าเราจะไปคิดค่าแรงด้วยนี่ ก็ทำนาตั้งแต่พฤษภาเนี่ยพี่น้อง พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา 7 เดือนพี่น้อง 7 เดือน 7 เดือนแล้วได้กำไรแค่ 10,000 เดียวเนี่ย พี่น้องว่าคุ้มไหม ถ้าตามหลักผมเนี่ย ผมก็ว่ามันไม่คุ้มนะพี่น้อง มันก็บ่คุ้มนะ เพราะว่าเราคือลงทุนลงแรงอะไรไป ถ้าคิดในเชิงธุรกิจนะ แต่ถ้าคิดในเชิงที่ว่า เอ้ย เราทำนาไปนี่ เราได้ 56 กระสอบ แต่ถามว่ามันกินหมดบ่ 56 กระสอบ มันกินไม่หมดหรอกพี่น้อง กินเต็มที่ก็เดือนละ 2 กระสอบ เดือนละ 2 กระสอบก็ 10 2 2 เป็น 24 เป็นแค่ 24 กระสอบเอง กินปีหนึ่ง ส่วนอีก 25 26 27 กระสอบก็เอาไปขาย ก็เป็นทุนเดิม เป็นทุนเดิมเพื่อที่จะไปหมุนในปีหน้า ถามว่ามันขาดทุนไหม มันไม่ขาดทุนหรอกพี่น้อง แต่มันจะขาดกำไร มันขาดกำไร คือกำไรมันได้น้อยพี่น้อง อันนี้นี่ผมทำนานี่ อันนี้น้ำดี ดินดีนะพี่น้อง แล้วก็เราบำรุงได้ มันก็ไม่ขาดทุนพี่น้อง แต่อันนี้สำหรับคนที่เขาทำไม่ได้แบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าคนที่เขาเฮ็ดบ่ได้แบบนี้นี่ มันก็ขาดทุนพี่น้อง มันขาดทุนเพราะว่าอะไร สภาพดินฟ้าอากาศบ้าง น้ำไม่มาบ้าง ฝนแล้งบ้าง แม่นบ่ล่ะ มันก็เฮ็ดให้ขาดทุนได้ ยังไงยังไงชาวนามันก็มีความเสี่ยงพี่น้อง แต่สำหรับผมนี่ก็ ถ้าคิดในเชิงแบบนี้ผมก็ไม่ขาดทุนนะ ถือซะว่าได้ข้าวกินเอง แต่มันก็แล้วแต่พื้นที่เลยพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่เทคนิคการทำนาแต่ละคน ก็ไอ้คลิปนี้ก็บ่ต้องดราม่าพี่น้อง อันนี้คลิปนี้ผมสิมายกตัวอย่างให้เบิ่งว่าผมทำนานี่ 6 ไร่นี่ ถ้าไล่เป็นตัวเงินแล้วนะ มันก็ มันก็บ่ขาดทุนพี่น้อง แต่มันขาดกำไรแค่นั้นเอง คือมันได้กำไรแค่ 10,000 กำไรแค่ 10,000 นี่ อันนี้ไม่ได้คิดค่าแรงนะ แต่ถ้าคิดเป็นค่าแรงก็วันละ 300 ก็พี่น้องก็คิดเบิ่ง มันก็เหมือนไม่ได้กำไรนั่นแหละพี่น้อง ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาสรุปเล่าสู่กันฟังว่าที่ผมทำนา 6 ไร่นี่ ไล่ดูค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้พี่น้อง ค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้ รวมๆก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ผมหักออกอีก 2,000 นะนี่ คือค่าเผื่อนู่นนี่นั่นหน่อย ก็ให้เหลือกำไรแค่ 10,000 เดียว มันก็ยังได้กำไรพี่น้อง ก็ยังได้กำไรอยู่ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม